สวัสดีครับผมอาจารย์นายสัตวแพทย์เกียรติศักดิ์ ตันเจริญ อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกสัตว์ใหญ่และสัตว์ป่าครับก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายแผนและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ก็ในอีกบทบาทหนึ่งในที่เกี่ยวข้องกับโครงการสัตวแพทย์อาสาอาเซียนหรือ AVVP Project ก็คือเป็นประธานคณะ ทำงานในการจัดกิจกรรมการออกค่ายครั้งนี้ โครงการสัตวแพทย์อาสาอาเซียนเนี่ยก็คงเริ่มเกิดจากการที่ ผู้บริหารเองได้กำหนดยุทธศาสตร์ของคณะในเรื่องของการที่จะ เป็นสถาบันสัตวแพทย์ชั้นนำ1 ใน 5ของเอเชีย ก็ในส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาคุณภาพนิสิตที่จะก้าวสู่สากล ก็การที่มีส่วนร่วมในระดับในกิจกรรมระดับนานาชาติก็จะเป็นอีกหนึ่งในยุทธศาสตร์หนึ่งของคณะที่จะพยายามผลักดันให้ดำเนินการ ประกอบกับคณะเองก็ มีกิจกรรมร่วมกับ คณะสัตวแพทย์ของมหาลัยในเขตของภูมิภาคอาเซียนอยู่ในหลายๆความร่วมมือทางด้านการเรียนการสอนการแลกเปลี่ยนนิสิตฝึกงาน ร่วมกับการที่เราจะเริ่มเข้าสู่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในไม่ช้านี้ก็เลยทำให้มีการคิดโครงการที่จะทำให้เกิดการร่วมมือในการทำกิจกรรมนิสิตระหว่างของ นิสิตสัตวแพทย์ของไทยของเกษตรศาสตร์เองร่วมกับ นิสิตหรือนักศึกษาสัตวแพทย์จากประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียน ก็ได้มีการหารือพูดคุยกันนะครับในกลุ่มของผู้บริหาร ซึ่งแนวคิดนี้ก็เกิดจากการแนวคิดแล้วก็มีในคณะเองก็มีโครงการสัตวแพทย์อาสาของสโมสรนิสิต มาสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่แล้วในการที่จะออกค่ายอาสาพัฒนาชนบท ใน ต่างจังหวัดของประเทศไทยซึ่งนิสิตเกษตรเองก็ออกกันทุกเทอมปีละ2 ครั้ง ก็เลยมีแนวความคิดที่จะประยุกต์เอาโครงการนี้เป็นต้นแบบแต่ทำในรูปแบบของการเป็นเครือข่ายของสัตวแพทย์ในอาเซียน ก็ได้มีการพูดคุยหารือแนวคิดนี้ ในที่สุดก็จังหวะที่ทางคณบดีได้มีโอกาสไปพบกับ CEO ของ บริษัท CPF เจริญโภคภัณฑ์อาหารเนี่ยก็เลยทำให้ ได้มีโอกาสเสนอไอเดียโครงการนี้เพื่อหาผู้สนับสนุนซึ่งทางบริษัท CP เองก็เห็นความสำคัญของโครงการนี้ก็รับที่จะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินค่าใช้จ่ายครั้งนี้ โครงการนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ประมาณปลายปี 54 ที่เริ่มมีการแนวคิดเริ่มดำเนินการมาแล้วก็เริ่มฟอร์มทีมหลังจากที่เรารับทราบว่าเราได้มีงบประมาณสนับสนุนเราก็เริ่มฟอร์มทีมกันแล้วก็ติดต่อประสานงานของสถาบันนักศึกษาสัตวแพทย์สถาบันที่มีการเรียนของสัตวแพทย์ในภูมิภาคอาเซียนทั้ง10ประเทศ นะครับจากเครือข่ายเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็ขยายไปนะครับเราตั้งใจจะเชิญของนักศึกษาสัตวแพทย์สถาบันที่มีการเรียนการสอนสัตวแพทย์ในอาเซียนเนี่ยสถาบันละ2คน เป้าหมายเริ่มต้นอาจจะมองที่30คนในการเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็แนวคิดก็คือพามาร่วมกิจกรรมในการที่จะเรียนรู้กิจกรรมของสโมของสัตวแพทย์อาสากิจกรรมของค่ายอาสาแล้วก็ในเกี่ยวกับการวิชาการที่เมืองไทย แล้วก็ ออกไปค่ายชนบทของเราที่เราเคยออกค่ายกันประจำแล้วส่วนของนิสิต แล้วก็มีแนวคิดว่าเราน่าจะถ้าเป็นไปได้น่าจะข้ามไปที่ ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยกันซึ่งในปีแรกก็มองกันที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนื่องจากเป็นในส่วนของการที่เดินทางในข้ามได้ด้วยทางรถยนต์ไม่ต้องบินข้ามไปแล้วก็ ปัญหาอุปสรรคเรื่องภาษาจะน้อยที่สุดในบรรดาของทุกประเทศนะครับก็เริ่มมีการ วางกรอบแนวคิดแบบนี้เมื่อเริ่มดำเนินการประสานงานก็ได้เดินทางไปที่ประเทศลาวแล้วก็ได้ไปที่ พูดคุยที่มหาลัยแห่งชาติลาวนะครับซึ่งก็มีการเรียนการสอนของวิชาสัตวแพทย์อยู่ ทางลาวก็ยินดีรับเป็นเจ้าภาพในการที่จะ เจ้าภาพร่วมในการที่จะออกพื้นที่ค่ายที่เวียงจันทร์ เมื่อเริ่มต้นโครงการในตอนนี้ก็เราก็เริ่มเตรียมงานเชิญประสานงาน กลุ่มประเทศต่างๆนะครับให้เข้าร่วมโครงการวางกิจกรรมนะครับเพื่อจะให้มีการ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับสุดท้ายเราก็ได้กำหนดกิจกรรมไว้3อาทิตย์นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนะครับจนถึงวันที่ กลางเดือนวันที่21เดือนพฤษภาคม2556นะครับมี นักศึกษาสัตวแพทย์ต่างชาติในกลุ่มของภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเข้าร่วมทั้งหมด6ประเทศนะครับแล้วก็มีโชคดีเรามีเพื่อนที่ของสถาบัน ที่มีการเรียนการสอนสัตวแพทย์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้าร่วมอีก2คนแล้วก็จากเนเธอร์แลนด์จากมหาลัยอูเทคก็อีก1คน ก็ทำให้เกิดแล้วก็ทำให้เกิดโครงค่ายตรงนี้ขึ้นมา มีนักศึกษาของเกษตรเองสัตวแพทย์เกษตรเองเข้าร่วม13คนนะครับแล้วก็รวมกับสถาบันอื่นๆรวมๆกันทั้งหมดมีผู้เข้าร่วมหมด42คนในโครงการที่เริ่มต้น รูปแบบของกิจกรรมก็แบ่งออกเป็น3กิจกรรมหลักๆในช่วง3อาทิตย์ก็คือ ช่วงแรกก็จะเป็นการเรียนรู้ของ การผลิต การควบคุมโรคการดูแลเรื่องอาหารปลอดภัยการเรียนรู้เรื่องระบาดวิทยา ซึ่งใน concept ของอาหารปลอดภัยหรือ Food Safety แล้วก็กระบวนการผลิตในปศุสัตว์ก็คือในมุมมองของตั้งแต่ดูตั้งแต่ฟาร์มจนถึงผู้บริโภคคือฟาร์ม from farm to table นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ได้เรียนรู้จาก ฟาร์มเครือข่ายของคณะสัตวแพทย์เกษตรเองที่กำแพงแสน แล้วก็เครือฟาร์มหรือโรงงานแปรรูปหรือโรงงานฆ่าสัตว์ของบริษัทในของเครือ CP นะครับก็จะเป็นกิจกรรมประมาณ1อาทิตย์สอดแทรกกันไปนะครับ ก็ไปเรียนรู้ทั้งเรื่องของการผลิตของฟาร์มสุกรนะครับฟาร์มไก่ทั้งไก่เนื้อและไก่ไข่ โรงแปรรูปนะครับเพื่อการส่งออกการผลิตของปลานิล ในกลุ่มของสัตว์น้ำปลาเลี้ยงการ ผลิตการเลี้ยงโคนมนะครับก็จะมีกิจกรรมที่ใช้พื้นที่แล้วก็เครือข่ายของฟาร์มในพื้นที่ที่คณะเรามีเครือข่ายอยู่ นะครับกิจกรรมส่วนที่2ก็จะเป็นกิจกรรมที่เตรียมพร้อมสำหรับการออกค่าย นะครับการออกค่าย อาสานะครับก็เป็นโครงการที่ เตรียมพร้อมนะครับเป็นเคล็ด pre-camp ที่เป็นการฝึกเตรียมตัวการออกค่ายก็เป็นการปรับพื้นฐานทำให้มีการเรียนรู้ร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะไปฝึกอยู่ที่วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ไป ร่วม เดินทางจาก กำแพงแสนนะครับจากเกษตรนะครับแล้วก็วิ่งไปที่ศรีสะเกษเพื่อจะออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทร่วมกับนักศึกษาสัตวแพทย์ ค่ายสโมสรนิสิตแพทย์ของ มหาลัยเกษตรที่ออกโครงการค่ายอาสาพัฒนาชนบทที่จังหวัดศรีสะเกษก็จะไปกินนอนร่วมกันอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่อุดรแล้วก็ข้ามไปที่เวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ นอกจากตรงกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็ในระหว่างโครงการก็จะมีการสอดแทรกกิจกรรมที่ให้มีโอกาสได้เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นมีโอกาสได้ไปฝึกการเป็นจิตอาสานะครับก็มีโครงการไปดูโครงการปล่อยนกแสกเพื่อเป็นนกล่าเหยื่อดูแลเพื่อ ศัตรูของข้าวพวกหนูพวกอะไรแบบนี้นะครับโครงการปล่อยนกซึ่งก็เป็นกิจกรรมสำคัญของคณะสัตวแพทย์อีกโครงการหนึ่ง นะครับ หลังจากที่รวมกลุ่มเตรียมพร้อมฝึกฝนกันเรียบร้อยแล้วนะครับอาทิตย์สุดท้ายของโครงการก็ข้ามไปที่ มหาลัยแห่งชาติลาวนะครับที่วิทยาเขตนาบงนะครับก็จะไปออกพื้นที่ออกค่ายอาสาแบ่งออกเป็น4หมู่บ้านนะครับมีหมู่บ้าน ในเขตของชานเมืองของกรุงเวียงจันทร์นะครับในเขตเวียงจันทร์ซึ่ง4หมู่บ้านนี้ก็เราก็จะแบ่งมีนักศึกษาจากลาวเองที่นาบงมาสมทบเพิ่มเติมแล้วก็นักศึกษาไทยอีกส่วนหนึ่งมาสมทบเพิ่มเติมซึ่งเราจะออกที่ลาวเราจะมีประมาณ60คนรวมทั้งอาจารย์แล้วก็สตาฟจากต่างชาติจากประเทศอินโดนีเซียจากลาวจากฟิลิปปินส์แล้วก็อาจารย์จากประเทศไทยได้เข้าร่วมโครงการตรงนี้ด้วย ก็แบ่งรูปแบบคือเราจะออกเป็น4หมู่บ้านแล้วก็ออกไป แบ่งกลุ่มกันทำงาน ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า เขาเองนักศึกษาสัตวแพทย์เองต้องเรียนรู้ในการของการทำงานเป็นทีมแบ่งการรับผิดชอบบริหารทั้งงานทั้งงบประมาณคือเงินแล้วก็ สิ่งต่างๆในภาวะที่เป็นขีดจำกัดในการออกชนบทนะครับเพื่อให้ ทำงานอาสาพัฒนาชนบทในมุมมองของสัตวแพทย์เนี่ย ให้ประสบความสำเร็จนะครับ4หมู่บ้านก็ประกอบไปด้วยหมู่บ้านชื่อหมู่บ้าน บ้านนาขาวนะครับบ้านเวิร์นแท่น บ้านดุนเอียนแล้วก็บ้านท่าจำปานะครับซึ่งในแต่ละหมู่บ้านเด็กแต่ละชาติก็ ทั้งอินโดนะครับฟิลิปปินส์เด็กไทยเด็กลาวเด็กพม่านะครับก็เด็กกัมพูชาก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำงานร่วมกันซึ่งค่ายนี้จะต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับซึ่งก็ทำให้เด็กไทยเองได้สามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับ ครับที่ประเทศลาวเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะครับออกเป็นของนิสิตแต่ละชาติที่รวมๆกันนะครับแบ่งกลุ่ม กันแล้วก็ ไปออกในหมู่บ้านชนบทของชานกรุงของประเทศ ชานกรุงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับก็คือมี4หมู่บ้านนะครับก็คือหมู่บ้านนาขาวบ้านดุนเอียนบ้านเวินแท่นแล้วก็บ้านท่าจำปา ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านเองแต่ละเด็ก แต่ละชาติทั้งไทยทั้ง กัมพูชาทั้งฟิลิปปินส์ทั้งเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นก็จะอยู่ร่วมกันกินด้วยกันอยู่ด้วยกันทำกับข้าว กินกันออกวางแผนออกไปทำงาน ทำงานบริการทางด้านสัตวแพทย์ให้กับเกษตรกรหรือชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับอาจจะงานในรูปแบบของหมู่บ้านก็จะมีงานของการทำวัคซีนป้องกันโรคนะครับซึ่งเราก็เน้นที่โรคปากเท้าเปื่อยในโคนะครับ มีการ ให้ความรู้ เกษตรกรคือชาวบ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการ ทำแบบสอบถามชุมชนนะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับพื้นฐานปัญหาของหมู่บ้านในมุมของ ได้ซึ่งในโจทย์เราที่มอบหมายไปให้นักศึกษาทำก็คือเราไม่ได้จำกัดโจทย์ว่าจะต้องเป็นเรื่องอะไรแต่เป็นมุมที่เขาสนใจแล้วก็เป็นปัญหาพื้นฐานซึ่งมันจะเกี่ยวข้องทั้งปัญหาสุขภาพสัตว์ทางสัตวแพทย์โดยตรงหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทางสังคม ซึ่งจะต้องเรียนรู้ร่วมกันตรงนี้นะครับ ระหว่างที่ข้อดีของการที่ในการทำกิจกรรมร่วมกันทั้งหมดเนี่ยครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือการจะทำให้เกิดมีการ เรียนรู้ ซึ่งวัฒนธรรมของกันและกันในแต่ละชาติในแต่ละประเทศนะครับมีการเรียนรู้ ในของการเป็นชาวพุทธชาวมุสลิมนะครับมีการเรียนรู้ของเกี่ยวกับวิธีคิดวิธีเรียนเรื่องของการเรียนการสัตวแพทย์ของแต่ละชาติในตลอด3อาทิตย์กิจกรรมเหล่านี้ก็จะทำให้กิจกรรมที่มีการดีไซน์ขึ้นมาก็จะทำให้เด็กสามารถ ได้เรียนรู้ร่วมกันก็ยกตัวอย่างเช่นการไป เยี่ยมชมนะครับที่ตลาดน้ำที่อัมพวานะครับไปไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เขามีความสนิทสนมกันมากขึ้นมีการเรียนรู้กันมากขึ้นมีการเรียนรู้ด้านภาษายกตัวอย่างเช่น เด็กกัมพูชาเด็กไทยเด็กญี่ปุ่นก็มีสอนกันนับเลขกันในของแต่ละชาติอย่างเงี้ยนะครับรู้จักศัพท์ โคของประเทศกัมพูชาใช้คำว่าอะไรของญี่ปุ่นเรียกอะไร ซึ่งนอกจากได้เพื่อนได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วได้ภาษาแล้วเนี่ยสิ่งที่อันหนึ่งก็คือจริงๆแล้วคือสิ่งที่ทำให้เกิดความสนิทสนมกันของ สัตวแพทย์ในอนาคตในของภูมิภาคอาเซียนซึ่งวันนี้เขาเป็นนักศึกษาอยู่แต่วันข้างหน้าเขาจะเป็นกำลังหลักในวิชาชีพสัตวแพทย์ในแต่ละประเทศนะครับ เราข้ามไปที่ประเทศลาวเมื่อวันที่ 14 พฤษภานะครับแล้วก็ ออกปฏิบัติงานกันก็ตั้งแต่วันที่ 15 16 17 นะครับโดยทั้ง 3-4 วันเนี่ยก็จะนอนกันในหมู่บ้านซึ่งที่นอนก็เป็นใน วัดหรือโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นวัดนะครับที่เป็นในของประเทศลาวนะครับสภาพหมู่บ้านของประเทศลาวก็เหมือนชนบทของอีสานเราเมื่อสัก 20 ปีที่แล้ว เป็นชาวบ้านนะครับทำนา ทำไร่แล้วก็มีการเลี้ยงโคส่วนใหญ่ก็จะเป็นโคพื้นบ้านเป็นหลักนะครับมีเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับเป็นหลักก็เนื่องจาก ภาพรวมของการเลี้ยงส่วนใหญ่ยังเป็นการเลี้ยงเพื่อบริโภคเองในหมู่บ้านนะครับก็จะไม่ได้เป็น รายใหญ่ที่ในเชิงของอุตสาหกรรมเท่าไหร่นะครับ ก็มีการแบ่งงานกันไปทำวัคซีนทำแบบสอบถามนะครับถ่ายพยาธินะครับซึ่งตรงนี้เองเด็กก็ได้ฝึกทักษะของการเป็นสัตวแพทย์ส่วนหนึ่งโครงการนี้ก็เมื่อออกในพื้นที่เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีของจากคณะเกษตรนะครับคือคณะสัตวแพทย์วิชาการสัตวแพทย์ของประเทศลาวเนี่ยยังสังกัดอยู่ในของคณะเกษตร นะครับของที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทางเจ้าภาพประเทศลาวเป็นอย่างดีช่วยสนับสนุนโครงการช่วยทำอะไรจนให้ประสบความสำเร็จนะครับโครงการนี้เมื่อเราเสร็จที่ประเทศลาวก็นักศึกษาได้มีโอกาสได้นำข้อมูลหรือภาพกิจกรรมมาสรุป เป็นรายงานการทำงานในพื้นที่นะครับให้กับทางประเทศลาวได้ใช้เป็นข้อมูลเพื่อจะใช้ในการทำงาน ในพื้นที่ต่อไปนะครับ หลังจากที่เสร็จจากประเทศลาวก็ข้ามกลับมา เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับก็เราก็มาทำพิธีปิดอยู่ที่หัวหินนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรหัวหินที่ ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการเดินทางค่อนข้างไกลพอสมควรแต่สิ่งที่ทำให้ระหว่างทาง3 อาทิตย์กับการเดินทางนี้ก็คือสิ่งทำให้ ทางผู้เข้าร่วมโครงการได้เห็นศักยภาพ ของ คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เรามีทั้ง2วิทยาเขตและก็4โรงพยาบาลสัตว์นะครับสุดท้ายเราก็จะไปปิดที่หัวหินปิดโครงการที่หัวหิน นะครับซึ่งทางที่หัวหินเองเนี่ยเราวาง position ของโรงพยาบาลสัตว์หัวหินว่าเราจะเป็น อาเซียน Asian Veterinary Education Hub ก็คือจะเป็น hub ด้านการศึกษาของอาเซียนของเอเชียทางด้านสัตวแพทย์ นะครับก็จะทำให้ ทาง นักศึกษาเหล่านี้ได้มีโอกาสได้เห็นนะครับได้เห็น facility หรือ โรงพยาบาลสัตว์หัวหินนะครับ ในตอนท้ายของเราวางแผนว่าช่วงท้ายของพิธีปิดนะครับเราก็จะ เชิญท่านคณบดีของ แต่ละมหาลัยที่มีการของแต่ละคณะที่มีการสอนสัตวแพทย์นะครับมาร่วมรับฟัง การบรรยายสรุปกิจกรรมของเด็กที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ซึ่งจุดนั้นก็จะทำให้ตรงการประชุมและพิธีปิดของโครงการสัตวแพทย์อาสาอาเซียนก็จะทำให้เราสามารถ ดึงเครือข่ายความร่วมมือนะครับซึ่งเป็นความน่ายินดีมากในพิธีปิดเนี่ยเราสามารถเชิญคณบดีของเกือบทุกมหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนในอาเซียนนะครับทุกชาติถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งเด็กมาร่วมกิจกรรมในปีนี้นะครับอย่างประเทศเวียดนามหรือประเทศมาเลเซียท่านคณบดีของแต่ละประเทศก็มาร่วมโครงการมานั่งฟังมานั่งคุยกัน นะครับก็เพื่ออนาคตเราก็จะสามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือ สัตวแพทย์ในเรื่องของการสร้างจิตอาสาในนิสิตสำหรับนิสิตสัตวแพทย์นะครับ ที่มันเป็นระดับอาเซียนนะครับซึ่งหลังจากที่เราพูดคุยในหลักการในเรื่องการประชุมเราก็ทำให้เห็นแนวทางร่วมกันว่าโครงการสัตวแพทย์อาสาอาเซียนเนี่ย น่าจะเป็นโครงการที่มีประโยชน์ในการที่จะพัฒนาความร่วมมือของแต่ละมหาวิทยาลัยในอาเซียนเป็นการพัฒนากิจกรรมนิสิตปลูกฝังเรื่องจิตอาสาในการมีจิตสาธารณะให้กับชุมชน ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ทุกคนก็เห็นว่าน่าจะต้องมีต่อไปในปีถัดไป ซึ่ง จากการหารือในเบื้องต้นปีหน้าก็คาดว่ามหาลัยคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็อาจจะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินกิจกรรมหลักและ อาจจะ ไปออกค่ายในอีกพื้นเหมือนที่เราไปประเทศลาวอาจจะไปที่ประเทศอินโดนีเซียที่สุราบายาซึ่งทางมหาลัยทางสุราบายาเองก็ยินดีที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับซึ่งโครงการนี้หลังจากที่เรา เริ่มต้นในปีแรกเป็นโครงการนำร่องก็เท่าที่มีการประเมิน นะครับก็จากผู้เข้าร่วมโครงการเองแล้วจากภาพรวมของโครงการสิ่งที่ได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับแต่สิ่งที่นอกเหนือจาก วิชาการหรือสิ่งที่เรา ได้โชว์ความศักยภาพของคณะแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการปลูกจิตสำนึกสาธารณะเพราะว่า สัตวแพทย์เกษตรเองก็วาง ทำปรัชญาหลักสูตรในอนาคตว่าเราจะเป็นสัตวแพทย์ของประชาชนดังนั้นเนี่ยจิตสาธารณะคือจิตสำนึกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะต้องมีจิตอาสาให้กับ ประเทศหรือชนบทแต่ในอนาคตจากการที่เราเป็นอาเซียนเราก็จะกลายเป็นจิตสำนึกสาธารณะของวิชาชีพต่อ ภูมิภาคอาเซียนความร่วมมือกันในอาเซียน สิ่งที่สำคัญถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือหลังจากที่จำนวนเกือบ1เดือนนะครับที่เด็กแต่ละคนนะครับที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยซึ่งเด็กแต่ละคนก็ถือว่าเป็น ผู้นำนิสิตในแต่ละประเทศในปัจจุบันอยู่แล้วได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน นอนด้วยกันวางแผนทำงานด้วยกันมีความคิดเห็นตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างในการทำงานในการปรับจูนทำงานด้วยกันสิ่งที่เหล่านี้ก็คือจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเครือข่าย นะครับเครือข่ายตรงนี้คือความร่วมมือของนักศึกษาอาเซียนนะครับของกลุ่มเหล่านี้ก็ ยกตัวอย่างของกิจกรรมเครือข่ายซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็คือหลังจากการเป็นเพื่อนกันเนี่ยปัจจุบันนี้ในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือยกตัวอย่างคือ Facebook ตั้งแต่เราเริ่มโครงการนะครับทางกลุ่มนิสิตเองเขาก็รวมนะครับรวมกันตั้ง กลุ่มของกลุ่มของ AVVP Project ก็มีการเข้ามาร่วมกันเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการ จนถึงปัจจุบันนี้ก็เสร็จสิ้นโครงการไปเกือบไปจะ เดือนกว่าๆนะครับ เพื่อนๆเหล่านี้นักศึกษาเหล่านี้เป็นเพื่อนๆกันก็ยังมีการส่งข้อมูล ชีวิตความเป็นอยู่กิจกรรมหลักสูตรการเรียนการสอนของแต่ละประเทศแลกเปลี่ยนกัน ยังมีภาพของการไปมาหาสู่กันระหว่าง นักศึกษาสัตวแพทย์ที่เวียงจันทร์นะครับแวะมาเยี่ยมเพื่อนสัตวแพทย์ที่ขอนแก่นซึ่งเด็กนักศึกษาขอนแก่นก็มาร่วมโครงการกับเราด้วย ซึ่งเป็นเพื่อนกันของความร่วมมือกันอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราดำเนินการของโครงการนี้ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ดำเนินการปีหน้าก็หวังว่าเราจะปรับปรุงรูปแบบตามข้อเสนอแนะของผู้เข้าร่วมโครงการนะครับปรับรูปแบบให้เหมาะสมกระชับมากขึ้น ให้ได้มีโอกาสทำกิจกรรมบางอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้โครงการนี้โครงการสัตวแพทย์อาสาอาเซียนเนี่ยดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งช่วงแรกๆอาจจะเป็นที่เกษตรเราเป็นเจ้าภาพนะครับแต่ในอนาคตอาจจะสลับเปลี่ยนกันไปในอนาคตแล้วเราจะมีถ้าในอนาคตการเดินทางสะดวกขึ้นการทำงานเราสะดวกขึ้นอนาคตเราจะไปแลกเปลี่ยนกันได้หลากหลายประเทศมากกว่าในปัจจุบัน คณะสัตวแพทย์เกษตรเองปัจจุบันนี้นะครับก็พยายามในการที่จะพัฒนา นะครับระบบหลักสูตรการเรียนการสอนและโดยเฉพาะกิจกรรมนิสิตนะครับที่จะทำให้เราสามารถผลิตนะครับสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ เป็นสากลได้รับการยอมรับนะครับจุดเด่นหรือจุดแข็งอีกส่วนหนึ่งของการเป็นบัณฑิตสัตวแพทย์เกษตรของเราก็คือว่า เรา เป็นคณะสัตวแพทย์ที่นะครับมีบทบาทอย่างยิ่งในการที่จะบริการให้กับสาธารณะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้กับชุมชนนะครับ การที่เราพยายามพัฒนาในเรื่องของการเป็นสัตวแพทย์เพื่อชุมชนสัตวแพทย์เพื่อประชาชนนะครับ เมื่อโลกมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับความเป็นเครือข่ายกันไม่ปัจจุบันนี้คงไม่ใช่เพราะประเทศไทยเท่านั้นนะครับในอาเซียนเองหรือระดับนานาชาติเองนะครับคณะสัตวแพทย์เกษตรเองก็พยายามพัฒนารูปแบบ การเรียนการสอนนะครับรวมทั้งโอกาสที่จะพัฒนานิสิตซึ่งโครงการสัตวแพทย์อาสาอาเซียนเองเนี่ยเป็นโครงการเด่นที่เราตั้งใจที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้ นิสิตหรือนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในคณะสัตวแพทย์เกษตรนะครับได้มีโอกาส ได้พัฒนาตนเองในมุมมองของทุกทักษะ ของเรื่องภาษาทักษะการเป็นทั้งวิชาชีพ และก็ทางวิชาการ นะครับความเป็นผู้นำนะครับการมีโอกาสที่ได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้จะทำให้เราได้มีโอกาสที่เราจะได้ไปพบเพื่อนใหม่ๆในหลากหลายประเทศ นะครับพบโอกาสใหม่ๆที่เราจะโอกาสไปเจอในที่ทำงานในภาคของบริษัทเอกชนในของประเทศไทยที่ออกไปยังอาเซียน นะครับและยังมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ โลกกว้างและสามารถที่จะสามารถ เอาสิ่งเหล่านี้มาประกอบมาพัฒนาตนเองแล้วสุดท้ายจะทำให้เราเป็นบัณฑิตสัตวแพทย์ที่มีความ รอบด้านรอบรู้ครบในสิ่งที่ เป็นความต้องการของประชาชนที่คาดหวังต่อคณะสัตวแพทย์ต่อบัณฑิตสัตวแพทย์เอง